สุขภาพดีกับสมาคมแพทย์แผนไทย วันนี้ขอเสนอเรื่องขมิ้นชัน ขมิ้นชัน เรียกกันทั่วไปว่าขมิ้น เป็นไม้ล้มลุกมีสีเหลืองอมส้ม มีเหง้าอยู่ใต้ดิน มีกลิ่นหอม คนนิยมนำเหง้าทั้งสดและแห้ง มาใช้รักษาอาการที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร รวมทั้งแก้ท้องเสีย ท้องร่วง จุกเสียดแน่นท้อง และสามารถนำขมิ้นชันมาทาภายนอก เพื่อใช้รักษาแผลเรื้อรัง แผลสด โรคผิวหนังพุพอง รักษาชันตุได้ด้วย นอกจากนั้นขมิ้นชันยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และสารต้านอนุมูลอิสระคูเคอร์มิน ที่ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งตับ อีกทั้งยังสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนัง หรือใครที่มีแผลอักเสบ ขมิ้นชันก็มีสรรพคุณช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น เพราะมีฤทธิ์ไปลดการอักเสบ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง และหากรับประทานขมิ้นชันทุกวันตามเวลาจะช่วยให้ความจำดีขึ้น ไม่อ่อนเพลียยามตื่นนอน และช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์